ในวันนี้เราจะมาเอา Roland RP หนึ่งศูนย์เจ็ด มาปะทะกันกับ kawai KDP เจ็ดสิบห้า จะมีข้อแตกต่างกันอย่างไร ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง GURU PIANO วันนี้เราจะมีการเปรียบเทียบกัน สอง ค่ายนั่นเอง ระหว่าง Roland RP หนึ่งศูนย์เจ็ด และ kawai KDP เจ็ดสิบห้า ว่ามันมีข้อแตกต่างอะไรกันบ้างนะคะ สอง ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่า สอง ตัวเนี้ยราคา สามหมื่น ต้นๆเท่ากันเลย ก็เดี๋ยวจะมาดูภายนอกกันว่าเป็นยังไงกันบ้างค่ะ สอง ตัวนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันค่ะ เริ่มจากเริ่มจากตัวอ่ะ kawai ก่อนแล้วกันค่ะ kawai KDP เจ็ดสิบห้า ตัวนี้มาเป็นทรง cabinet เป็นทรง cabinet ทั้งคู่แหละจริงๆแล้ว อันนี้จะมากับพร้อมกับสีดำด้านนะ ต้องบอกว่าตัวนี้ที่ไทยเขามีแค่สีเดียว ซึ่งเป็นสีดำนี่เองอ่าภายนอกนี่เลยเป็นฝาเปิดสไลด์มา ยังไม่ใช่แบบหน่วงนะ ต้องระวังหนีบนิ้วค่ะ อันนี้ stand สามารถพับได้ แล้วก็นี่ค่ะ ยึดตรงนี้ได้อ่าวางได้อย่างสวยงาม และมีตรงนี้เป็นสันขึ้นมาเพื่อกันไม่ให้หนังสือร่วงนั่นเอง แล้วตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับ paddle สามทางอ่ะอันนี้ก็คือเขาให้มากับ cabinet ทุกตัวแล้วนะคะ อันนี้เป็น key แบบว่าเรียกว่าเป็น hammer action ละกัน แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยอาจจะยังค่อนข้างเบาอยู่นะคะยังอาจจะยังแบบน้ำหนักไม่ได้มากขนาดนั้น เดี๋ยวตัดมาที่ Roland RP หนึ่งศูนย์เจ็ด ตัวนี้ภายนอกเนี่ยคล้ายๆกันเลยเพียงแต่ว่าตัวนี้ stand อ่ะเขาพับไม่ได้ ถ้าเกิดว่าจะพับคือต้องถอดเลย มันจะมีสกรูหมุนเป็นตัวหมุนให้อยู่ ซึ่งอาจจะแบบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ถ้าเกิดจะพับเก็บหรือจะเอาผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแต่ตรงเนี้ยเขาต่างกัน อันนี้มีที่คั่นหนังสือมาให้เลยค่ะ สามารถดึงขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย กันหนังสือแบบว่าเวลาเล่นเสร็จแล้วแบบลมพัดนะโน้ตปลิวภายนอกสีดำด้านเหมือนกัน แล้วก็มาพร้อมกับ paddle สามทางเหมือนกันเดะเลย ส่วนฝาเหมือนกันเลย คือยังไม่ได้มาเป็นแบบว่าเป็น soft close นะ แล้วก็ดีไซน์แตกต่างนิดนึงของ Roland ตรงนี้จะแซมด้วยเหล็กค่ะ แข็งแรงมากอ่าส่วน paddle สามทางนะคะ ตัวนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกันนิดนึง ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเลย คือของ Kawai เนี่ยด้านล่างจะไม่มีพลาสติกคือยื่นมารองด้านล่างนะ แต่ตัวนี้มีของ Roland เขาจะมีพลาสติกคือยื่นมารองด้านล่าง paddle นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูที่ภายในกันค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก Kawai ก่อนอ่ะก็มาเป็นไอ full size เหมือนกันเลย เพียงแต่ว่า touching เนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยอาจจะต่างกันนิดนึง ของ Kawai ก็คือผิวสัมผัสเป็นแบบด้านๆ อาจจะไม่ได้เงาอ่ะแต่ว่าทั้งคีย์ขาวคีย์ดำเลยเป็นแค่แบบผิวสัมผัสด้านๆเฉยๆ แต่ว่าถ้าเป็นของ Roland เนี่ย touching ต้องบอกว่าผิวสัมผัสเขาดีนะ อันเนี้ยของคีย์ขาวอ่ะเหมือนจะทำแบบเลียนแบบเป็นลายไม้นิดนึงแต่ไม่ใช่ไม้จริงนะเวลาเล่นอาจจะกันลื่นได้ ส่วนคีย์ดำเป็นแบบด้านปกติค่ะ แล้วก็สีต่างกันนิดนึงของ Roland จะทำสีเหมือนเป็นแบบว่า off-white เหมือนสีงาช้างนิดนึงค่ะ หน้าตาของปุ่มกดหรือตัว controller นั่นเองของ Kawai เนี่ยอยู่ตรงด้านนี้ค่ะ จะมีชื่อรุ่นบอกแล้วก็มีตรงนี้มีปุ่มเป็นเพลง demo มีเพลงบทเรียนแล้วก็มีปุ่ม record เวลาเราเล่นแล้วเราต้องการจะอัดฟังที่ตัวเองเล่นนั่นเอง แล้วก็มีปุ่มของ metronome ด้วยค่ะสามารถเปิดปิดได้ตรงนั้นเลย แล้วก็ปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะอ่ะอยู่ด้านหลังนี้กดได้เลย แล้วก็ตรงนี้เป็นเอ่อเป็นที่เลื่อน volume เลยเป็นแบบเลื่อนเอานะ แล้วต้องบอกว่าเวลาเลือกเสียงของตัวนี้เนี่ยมันจะมีปุ่ม Sound Select อยู่ทางด้านนี้ เวลาเลือกเนี่ยจะต้องกดทีละเสียงไล่หาทีละเสียงเลย ซึ่งอาจจะแบบไม่สะดวกเท่าไหร่ เวลาแบบต้องการความรวดเร็วแบบว่า หรือว่าเราอยากรู้ว่าเราอยู่เสียงที่เท่าไหร่ มันจะไม่มีตัวเลขบอกค่ะ ถัดมาที่ Roland ค่ะ มาดูตัวนี้บ้างว่าเขามีปุ่มอยู่ตรงไหนบ้าง ดูว่างเปล่าเหลือเกิน อยู่นี่ค่ะ เดี๋ยวก่อน เอี้ยวตัวนิดหนึ่งปุ่ม power อยู่นี่เลยเขาปุ่มเขาจะมากระจุกอยู่ตรงแค่ฝั่งซ้ายฝั่งเดียว อันนี้เริ่มจากมีปุ่ม power แล้วก็มีเหมือนเป็นไฟแบบเหมือนเป็นวงแหวนรอบๆปุ่มอาจจะดูดีนิดนึง แต่ที่ไม่สะดวกนิดนึงอาจจะเป็นปุ่มตัว volume นั่นเองเขาใช้เป็นปุ่มกดขึ้นกดลง จริงๆ ถ้าเกิดว่าเขาทำเป็นเหมือนกับว่าแบบว่าเป็นตัวเลื่อนเหมือนอย่างของ Kawai ก็น่าจะสะดวกดี แล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่ม setting และเป็นปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ที่แบบว่ากดเลือกฟังก์ชันในตัวเครื่องนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลทุกอย่างภายในตัวเครื่อง เค ดี พี เจ็ดสิบห้า กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากคีย์ก่อนเลย เขาบอกว่ามันเป็นคีย์เอ่อ responsive hammer compact ค่ะ แล้วเขาเคลมว่ามันเป็นเกรดแล้วก็เป็น weight key ด้วย คือไล่จากจากน้ำหนักที่แบบว่าหนักมากจนถึงแบบน้ำหนักที่ค่อนข้างเบา แล้วก็น้ำหนักของคีย์สามารถปรับได้ด้วย น้ำหนักของคีย์เนี่ยอาจจะให้ความรู้สึกที่ว่าไม่ได้หนักไม่ได้เบาจนเกินไป อ่าจากที่กดมาก็เรียกว่าคือมันไม่ได้หนักขนาดนั้น เรียกว่าโอ้ยต้องใช้กำลังนิ้วเยอะเนี่ย แต่ว่าก็เหมือนกับว่าให้ feeling ที่เหมือนกับเป็นอะคูสติกเปียโนได้ระดับหนึ่งแล้วกันค่ะ ถัดมาตัดมาที่คีย์ของ Roland ค่ะ อันนี้จะเป็นคีย์แบบเป็น พี เอช เอ โฟร์ คือเป็นเอ่อ Progressive Hammer Action ค่ะ ความรู้สึกของตัวนี้อ่าถ้าเทียบกัน ตัวนี้จะหนักกว่าและ touching เนี่ยเวลากดไปมันจะรู้สึกเหมือนว่ามีแบบเป็นสองจังหวะกึบๆตรงกลางเนี่ยถามว่าทำไมเขาทำแบบนี้เขาอาจจะแบบว่าเพื่อที่ว่าจะทำให้มันใกล้เคียง feeling แล้วกันอ่าเรียกว่า feeling ให้มันใกล้เคียงกับเป็นอะคูสติกเปียโนมากที่สุดเวลาเรากดเนี่ยมันจะมีสัมผัสเหมือนกับว่าค้อนไปเคาะนะมันจะมีเป็นจังหวะเวลาระหว่างที่เรากำลังจะกดเนี่ยกดลงไปมันตรงนี้มันจะมีกึบกึบนิดหนึ่ง touching ถือว่าหนักกว่า Kawai พอสมควรเลย แล้วก็ตัวคีย์คืนตัวช้ากว่า ถ้าเป็นของ Kawai เนี่ยจะค่อนข้างแบบคืนตัวไวเหมือนออกแนวแบบเป็นสปริงมันจะเด้งกว่า แต่ตัวนี้ไม่เลยอ่าแล้วก็เวลาเล่นคือสัมผัสเนี่ยด้วยความที่คีย์ขาวเขาทำเป็นแบบด้านใช่ไหมมันก็จะเหมือนกับว่าเราเล่นอยู่บนเปียโนที่แบบมันเป็นคีย์ไม้อยู่แต่จริงๆก็เขาแค่เลียนแบบแล้วกันอ่าทำเป็นลวดลายเหมือนคีย์ไม้เฉยๆค่ะ ถัดมาเรามาดูเรื่องเสียงของเขาแล้วกันว่าเขามีกี่เสียงของ Kawai เนี่ยปรับหน้างานได้ประมาณ สิบห้า เสียงนะแล้วก็มีเอ่อเสียง polyphony ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เสียง แต่ที่สำคัญคือเสียงเปียโนของเขาเนี่ยเสียงที่เป็น original เลยเขาเอาเป็นเสียงของ แกรนด์เปียโนระดับตัวท็อปของ Kawai เลยซึ่งเป็นรุ่นชิเกรุนั่นเอง ในส่วนของ Roland ปรับเสียงหน้างานได้ สิบห้า เสียงเหมือนกัน แต่ว่าจำนวน polyphony เนี่ยมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบหก เสียง ซึ่งมากกว่าของ Kawai พอสมควรเลยค่ะ ถัดมาเรื่องลำโพงค่ะ ของ Kawai เนี่ยจะเป็น สิบสองคูณแปดเซนติเมตรกำลังวัตต์เนี่ยเก้าวัตต์สองตัวนะคะ ส่วนของ Roland เป็น สิบสอง เซนสองตัว ข้างละ แปด วัตต์ค่ะ น้อยกว่านิดนึงถัดมาเราจะมาดูช่องเชื่อมต่อของทั้งสองรุ่นกันค่ะ ช่องเชื่อมต่อของทาง Kawai เนี่ยก็จะมีเป็นอะแดปเตอร์แล้วก็มี ยู เอส บี MIDI นะแล้วก็มีช่องเสียบ headphone เนี่ยทั้งรูเล็กและรูใหญ่ แล้วก็เขาจะมีที่ห้อย headphone ไว้ให้ด้านล่างด้วยค่ะ ของ Roland อ่ะช่องเขาจะเยอะกว่า ก็คือมีทั้งช่อง ยู เอส บี Type A Type B มาให้สอง Type เลย แล้วก็มีช่อง headphone แต่ตัวนี้ความพิเศษที่เพิ่มมาก็คือมี Bluetooth ได้ทั้ง MIDI และ Audio ส่วนตัว Kawai ยังไม่มีให้นะคะก็จะเป็นแค่ MIDI เดี๋ยวเราจะมาลอง test เสียงของสองตัวนี้กัน โดยใช้เสียงเดียวกันเพลงเดียวกันนะ ว่าจะแตกต่างกันยังไงค่ะ ค่ะก็ประมาณนั้นนะคะ หลังจากเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันก็มีข้อแตกต่างกันพอสมควรนะ ถ้าเสียงเปียโนเนี่ยเอาจริงๆคือ Kawai เขาก็ทำมาดีนะ แต่ว่าแนะนำว่าทั้งคู่เนี่ยเวลาเล่นอยากจะฟังเนี่ยแนะนำว่าให้ใส่ headphone คือเสียงเราจะแบบซึมซับแบบว่าได้ดูดดื่มทั้งทุกย่านเสียงเลย แต่ของ Kawai เน้นแบบว่าเสียงมนๆแต่มิติเสียงเนี่ยอาจจะเท่ากันนะส่วนของ Roland ถ้าใครอยากได้ความสมจริงให้ไป Roland เพราะ Roland มันอยู่ที่น้ำหนักที่เราเล่นด้วยนะน้ำหนักที่เรากดลงไปถ้าเรากดแบบเบาๆกลางๆอ่ะเสียงแบบเหมือนกับว่านุ่มๆทุ้มๆกว่ามันจะมีความเสียงทุ้มกว่าแต่ถ้าหากว่าเราลงน้ำหนักไปเนี่ยมันจะมีเสียงอะไรนะเสียงน้ำแหลมใสๆแบบแทรกเข้ามานิดหนึ่งอ่านี่ก็คือเขาต้องเรียกว่าดีไซน์มาให้สมจริงจริงๆอ่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนก็ต้องมาลองเอาเองอ่ะว่าชอบแบบไหนของ Kawai จริงๆอ่ะเปียโนเขาก็ดีนะอืมแค่ว่าดีไซน์หรือแบบว่าพวกย่านเสียงอะไรอาจจะต่างกันนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะขออนุญาตฝากร้านค่ะสองตัวนี้มีให้ทดลองเนี่ยที่สาขาราชพฤกษ์ค่ะส่วนช่องทางการติดต่อติดต่อทางไหนได้บ้างโทรจิตเอาเลยค่ะ มานะคะมีทั้ง ไลน์ และก็มีเบอร์โทรสามารถโทรสายตรงมาได้เลยหรือ Facebook สำหรับในวันนี้นะคะขอตัวจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย